สวัสดีครับวันนี้ผม Chanachon นะครับก็จะนำเอาวัตถุมงคลนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับถือว่าเป็นรุ่นเก่า นะครับ แต่ได้รับเข้ามาใหม่นะครับก็เลยจะนำมาให้ สมาชิกทุกท่านได้ชมนะครับก็คือพระปิดตาปลดหนี้นะครับ เป็นพระปิดตาอีกหนึ่งรุ่นนะครับหนึ่งพิมพ์นะครับที่เรียกได้ว่า สร้างในยุคต้นเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นพระปิดตาที่มีการจัดสร้างชัดเจนและก็มีความเป็นมาตรฐานนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ศิษยานุศิษย์สายหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยนิยม เช่าหาและก็บูชานะครับเนื่องจากว่าราคาก็ยังไม่แพง มีการจัดสร้างที่ชัดเจนจำนวนการจัดสร้างน้อยและที่สำคัญนะครับประสบการณ์ของรุ่นนี้เนี่ย มีมากซะเหลือเกินนะครับถือได้ว่าเป็นพระราคาถูกแต่พุทธคุณเนี่ยล้นหลาม นะครับ ต่อไปเนี่ยถือได้ว่าเป็นพระหลักๆเลยก็ว่าได้นะครับและก็เชื่อเหลือเกินว่าอนาคตจะต้อง สดใสแน่นอนนะครับสำหรับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ การจัดสร้างเนี่ยราวๆประมาณ 4,000 องค์นะครับ ให้ชมความสวยงามนะครับ สำหรับคลิปในการแนะนำวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยผมได้ทำไปแล้วนะครับแต่วันนี้ก็มีวัตถุมงคลเข้ามาใหม่ก็เลยจะนำมาให้ชม อีกครั้งนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นพระปิดตานะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยเป็นเนื้อไม้ผงตะเคียนนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ย บล็อกนะครับแกะคำว่าปลดหนี้นะครับส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชื่อของหลวงปู่นะครับหลวงปู่มหาศิลาวัดโพศรีสะอาดนะครับ และที่สำคัญนะครับหลังวัตถุมงคลรุ่นนี้หลังพระปิดตาเนี่ยเป็นยันชุดเดียวกันกับ ยันเหรียญเหนือดวงเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นยัน3คน3หมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับซึ่งเอกอุทางด้านเมตตา นะครับเป็น วิชาในสายของภาคอีสานนะครับที่เอกอุทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ คนนิยมชมชอบนะครับ ที่สุดของมหาเสน่ห์นะครับ ที่สุดของเมตตาเนี่ยก็คือทำให้คนสามัคคีกันนะครับ หลวงปู่บอกว่ายันนี้เนี่ยเป็นการรวมเอาสิ่งดีๆทุกหมดทุกอย่างนะครับมาไว้ในยันยันเดียว นะครับ เรียกได้ว่าเป็น ตามชื่อยันเลยนะครับคนสามหมู่บ้านกินน้ำบ่อเดียวกันนะครับ ให้ชมความสวยงามนะครับ พระคาถาก็จะลงไว้ว่าอุอะมะนะมะนะ นะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับ มะนะนะ มะนะครับ นะมะมะนะ นะอุ อุนะนะครับ เป็นวิชาในสายของสำเร็จรุ่นนะครับเป็นการลงในลักษณะการ ใช้วิชาของธาตุทั้งสี่นะครับ บริเวณทั่วองค์เนี่ยก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับ ต่างๆชัดเจนมากนะครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็น พระผงดวงเศรษฐีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ศิษยานุศิษย์เนี่ย นะครับนิยมอาราธนาขึ้นคอนะครับมีการเช่าหาเก็บสะสมกันนะครับ สำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ เหรียญ พระผงดวงเศรษฐีเนี่ยก็จะมี2บล็อกนะครับมีบล็อกหูขีดกับ บล็อกธรรมดานะครับเรียกว่าบล็อกเหล็กกับบล็อกยางนั่นเองนะครับ บล็อกเหล็กก็จะราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาหลักพันต้นๆนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกยางเนี่ยก็ยังราคาก็ยังอยู่ หลักร้อยนะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคายังเบาๆแต่ พุทธคุณและก็ประสบการณ์เนี่ย เยอะมากๆนะครับ ครับให้ชมองค์จริงนะครับถึงความสวยงามขององค์จริง ที่ผมนำให้ชมเนี่ยเหรียญองค์นี้เนี่ยเป็นบล็อกยางนะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เหมาะในการบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ย ครูบาอาจารย์ยุคเก่า ได้นำเอา นะครับ ดวงนะครับของคนที่จะเป็นเศรษฐีเนี่ยมาลงไว้ ในหลังวัตถุมงคลครับเนื่องจากว่า บุคคลเราแต่ละคนนะครับเกิดมาภายใต้ ฤกษ์ผานาทีแล้วก็การโคจรของดวงดาวนี่ต่างกันนะครับบางคนยังเกิดมายากจนข้นแค้นแล้วก็ไปมั่งมีตอนบั้นปลายของชีวิตบางคนเกิดมาเนี่ย มีแต่ความขัดสนนะครับเพราะว่าดวงชะตาแล้วก็ ลัคนาต่างๆเนี่ย ไม่เหมาะนะครับ ครูบาอาจารย์ก็เลยแก้นะครับ แก้เคล็ดโดยการนำเอาดวงนะครับ เลขลัคนาการโคจรของดวงดาวต่างๆ ที่เป็นเรือน สำหรับผู้ที่จะเจริญรุ่งเรืองมีโภคทรัพย์นะครับร่ำรวยนะครับ มาลงไว้ในหลังวัตถุมงคลนะครับ เพื่อ แก้นะครับ สำหรับบุคคลที่เกิดมาดวงไม่ดีนะครับ ถ้าบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ยก็จะ เปลี่ยนนะครับ กลับเปลี่ยนเป็นบุคคล ที่มี ดวงชะตานะครับร่ำรวยเลยก็ว่าได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ลงไว้ว่าสวนสงเกียแปะ วัดโพศรีสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น เขาเรียกว่ายันดวงเศรษฐีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นตัวเลขนะครับ หมายถึงเลขลัคนาราศีเกิดนะครับ ดวงดาวต่างๆนะครับ เป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าเก็บสะสมแล้วก็ประสบการณ์ของรุ่นนี้เนี่ย มีเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเป็นพระหลักๆของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวัตถุมงคล พระผงดวงเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็มีพระ นะครับวัตถุมงคลเข้ามาเพียง2รุ่นนะครับ แล้วก็นำมาให้ชมนะครับ มีความสวยงามนะครับสำหรับ บุคใครนะครับที่ต้องการที่จะเช่าบูชานะครับ หรืออยากแบ่งปันไปจากผมก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ในช่องทางของ YouTube หรือว่าช่องทางทางไลน์นะครับ ตาม ID ไลน์ที่ลงไว้ใต้คลิปเลยนะครับ ให้ชมความสวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ นะครับมีวัตถุมงคลนะครับมาให้ชมนะครับเพียงเท่านี้นะครับ แล้ววันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ